ที่ห้องรัตนโกสินทร์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง นำโดยนายวิชิตชินวงศ์วรกุล รองประธานกรรมการ พร้อมด้วยนายวิรุณเตชะไพบูลย์ที่ปรึกษาประธานกรรมการ นายชาญกิจวิทยาวรากร กรรมการ และนายวิสิตลิ้มประนะ กรรมการ เข้าพบนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เพื่อมอบหน้ากากอนามัย และหน้ากาก N95 จำนวน 26,000 ชิ้น รวมมูลค่า 320,000 บาท เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ในเขตกรุงเทพมหานคร และบุคลากรทางการแพทย์ในสังกัดกรุงเทพมหานคร หรือตามแต่ที่เห็นควร เพื่อบรรเทาทุกข์ในช่วงสถานการณ์ค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐาน โดยมีนางสิริพรกระจ่างล่า ผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง และนางชยานันท์สรพลจิโรจน์เดชา หัวหน้าแผนกสื่อสารองค์กร พร้อมคณะร่วมในพิธี